สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ภาคก่อนเกมวันนี้ขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นการพบกันระหว่างเชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายในรูปแบบการจำลองผ่านระบบ FIFA ยี่สิบสาม เกมคู่นี้จะแข่งขันจริงๆกันในวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม ในเวลาบ้านไทย สามนาฬิกาเชิญไปติดตามรับชมที่ช่อง ทู Premier League ฟุตบอล หนึ่ง และ ทู Premier League ฟุตบอล สอง ก่อนแข่ง วันนี้ครับ เชลซีอยู่อันดับ สิบ ของตารางครับ แข่ง สิบหก นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนซิตี้ครับอยู่อันดับ สอง ของตารางแข่ง สิบหก นัดมี สามสิบหก คะแนน สิบเอ็ด รายชื่อของเชลซีในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง มีเกป้า อัสเกเลต้า คูลิบาลี ซินวา แล้วก็กูกูเรยาแดนกลางมีพูลิสิต เมสันเมาส์ จอร์จินโย แล้วก็คลาเวต มาติโอ โควาซิต หน้าเป้าได้แก่ปิแอโอบริก โอบาเมยัง ส่วน สิบเอ็ด รายชื่อของซิตี้ครับ ในระบบ สี่ สาม สาม มีแอนเดอร์สัน คลายบ็อกเกอร์ รูเบน ดิอาร์ต เอบริก ลาปอต แล้วก็เจ้ากันเซโล แดนกลางมีเควิน เดอะบอย รูดี้ อีกายกุลกันสามประสานแดนหน้าเป็นฟิลโฟเดน เอริง บราวฮาเลน แล้วก็แจ็คกิลิส วันนี้ ลาฮิมสเตอร์ริงครับ จะมาเจอกับทีมเก่าและนายเก่าอย่างเป๊ปกูเดลล่า ผู้ตัดสินวันนี้ได้แก่พอเซียนี่ครับ ฤดูกาลที่แล้วนั้นซิตี้ชนะทั้งไปทั้งกลับครับ เอลิง บราวฮาเลนชั่วโมงนี้ ไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ วันนี้จะทำได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาชมเกมกันครับ เกมจะเริ่มจากขวาไปซ้ายครับ ซิตี้เคลียร์เริ่มเกมก่อนครับ เกมเริ่มครับ เดอะบรอยให้กับโรดี้ใกล้ๆ เดอะบอยไปทางขวาที่โฟเดน โฟเดนพามาทางแดนกลาง โฟเดนยังไม่ให้ให้หุ่งติดบล็อก กูกูเรย่าครับโอ้ย โดนฮาแลนด์ไปเบียดครับ ซินวา เอาติดโฟเดนครับ แล้วเป็นบอลของซิตี้ครับ เดอะบอยพามทางขวา เดอะบอยตักมาที่ฮาแลนด์เข้าซ้าย ฮาแลนด์เข้าซ้าย ยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ซิตี้นำจากเอริงเบลฮาแลนด์ครับ โอ้โห นำเร็วมากครับ โอ้โห ฮาแลนด์ครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับ ซิตี้ขึ้นนำครับ โอ้โห ทุกกองเชียร์ครับ สะใจครับ ดูจังหวะของเดอะบอยครับ ตักเข้ามาแล้วเป็นฮาแลนด์ตรงเดียว ตรงเดียว เดียวธนนงค์จากไทยเสงกันยงครับ ไม่มีใครประกบ ก็ หนึ่งศูนย์ ครับ ดูครับ เข้าซ้ายจะเป็นรอเลยครับ ลูกตรงดิ่งมากเลยครับ โอ้โหเซ็งครับเกรแฮมพอตเตอร์ โวยกองหลังครับ หนึ่งศูนย์ ครับซิตี้ขึ้นนำในนาทีที่ห้าของเกมครับ โอ้โห จังหวะทักทายแรกเลยครับ โอ้ยเกมยังไงครับเชลซีตั้งลำกันใหม่ครับ โอบามายังเขี่ยให้กับจอร์จินโญ่ครับ จอร์จินโญ่ไปทางซ้ายที่กูกูเรย่า กูกูเรย่า เข้ามาที่โอบามายัง ฮาแวต ฮาแวตพลิกไปทางซ้ายโควาซิต โอ้ยแรงไหลมาสวยครับเมาติดโรเบนดีอาร์ครับ ยังไม่ผ่านดีอาร์ไปมาทางซ้ายที่แจ็คกิลิส ฮาแลนด์ให้กับเจ้าแกนเซโลติดอัสกุเลตา โอบามายังกับพุลิสิตทางขวามาให้กับเมสันเมาส์มีพื้นที่เมาส์ตักไปทางกลางได้มุงฮาเวตแล้วเป็นโอ้โหซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ บอลสวนของซิตี้โดยฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ยังยังไม่มีเพื่อนให้กลางมาที่กุลกัน ขวามีสุดให้กับโฟเดนโฟเดนพาไปได้ความเร็วโฟเดนได้เดียวโฟเดนได้เดียวเดียวแล้วโอ้โหติดคูลีเบลลี่ครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูที่สองของซิตี้ครับ ยังไม่ปลอดภัยสำหรับเชลซีโอ้โหพูลิซิต เคลียร์มาก่อนครับ คลายฮาแวต โอบามายังย้อนไปที่ฮาแวตโควาซิต โควาซิตโดนโอ้โห โดนปั๊มกันลูกนี้บอลสวนของซิตี้บ้างครับ ฮาแลนด์ตักมาติด คูลิบารี่โอ้โหก็เปิดมาข้างหน้าก็ยังไม่มีใครครับ ซิตี้บุกหนักเลยครับช่วงนี้โฟเดนให้กับฮาแลนด์ ทางขวาให้กับวอลเกอร์วอลเกอร์ให้กับเดอะบอยยิงโอ้โหติดเกป้าครับยังโอ้โหบอลบอลเตะของเชลซีครับ ไม่ได้เตะมุมครับโอ้โห ตึงเลยครับเกรแฮมพอตเตอร์ โดนนำตั้งแต่ห้านาทีแรกครับ เตะของเกป้าครับเป็นสั้นที่อัสกุเลต้าคริสเตียนพูลิซิต พูลิซิตให้สั้นๆที่อัสกุเลต้า เข้ากลางมาที่โอบาเมยัง ฮาแวตกับโจยินโย หนึ่งสองกับโอบาเมยังกับฮาแวตโอบาเมยังได้เดียวโอบาโอบาให้กับฮาแวต ยังไม่ยิงยิงติดบล็อกอีกฮาแวตซ้ำอีกทีก็ติดบล็อกรูเบนิอาร์ครับโอ้โห กุลกันให้กับฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์พิงอยู่ ไม่รีบครับกุลกันโอ้โหกระโดดข้ามสวยครับรูรี่ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์มาช่วยเกมรับ บอลสวนของกุลกันครับ ให้ไปตรงกลางที่โอ้โหติดซินบา พูลิซิต อัสกุเลต้า จอร์จินโยพูลิซิต โอบามายังกับเมาส์ พูลิซิตเบิ้ลกันสวยครับเหลือแค่สกอร์เท่านั้นครับพูลิซิตแทงมาทะลุช่องโอ้โห ลาปอตเก็บครับ เจ้ากันเซโล กิลิส ฮาแลนด์กับกิลิส ทางซ้ายติด อัสกุเลต้ามาให้เมาส์เมาส์มีพื้นที่ข้างหน้ามีโอบาโอ้โหยังติดบล็อกของโรเบนดีอาร์สครับ ดีอาร์สให้กับกิลิสกลางที่ฮาแลนด์ทางขวามีไม่ให้พลิกย้อนมาม้วนให้กับกิลิส กิลิสคลึงสวย กุดกันแทงไหมกุดกันสับขาหลอกกุดกันไปทางซ้ายที่กิลิสกิลิสย้อนมากุดกันกุดกันเข้าซ้ายยิงติดบล็อกโอ้โหยังไม่ได้ประตูสองของซิตี้ครับ จังหวะภูริสิทธิ์นั้นไปทำฟาวครับโดนใบเหลืองแรกของเกมครับ โอ้โห ฮาแลนด์พยายามจะไปบอกผู้ตัดสินโอ้โหดู ก็ไม่ ร้ายแรงมากครับ ไม่ถือก็ว่าใบแดงครับ เปิดมุมของซิตี้โดยเดอะบรอยครับ เดอะบอยเล่นใกล้ที่กิลิส กิลิสให้เดอะบอยเข้าขวาเดอะบอยยังไม่ยิงให้กลางกับเพื่อนที่โรดี้กุดกันยิงขวาติดบล็อกของเกป้าครับ super save โอ้โห ยังไม่ได้ประตูสองของเอาไปโดนบล็อกโฟเดนโฟเดนพามาโฟเดนให้ย้อนไปเป็นฮาแลนด์อีกแล้วครับ สองศูนย์ ครับซิตี้ขึ้นนำ สองศูนย์ จากเอริงเบลฮาแลนด์ครับโอ้โห ต้องชมจังหวะของฟิลโฟเดนครับไปแกะออกมาโอ้โห กองหลังของเชลซีนั้นโดน pressing เร็วครับดูจังหวะภาพช้าครับกูกูเรย่าโดนเฟลเดนโอ้โห โอ้โหแล้วคืนมาฮาแลนด์ก็สกอร์เท่านั้นครับที่ต้องใส่ไปครับ โอ้กดได้ขวาลูกนี้เรียดเพียดเข้าเสาสองครับ งดงามจริงๆครับเอริงเบลฮาแลนด์ครับ ไม่มีใครเอาอยู่ครับชั่วโมงนี้คมกริบมากครับ สองศูนย์ ครับซิตี้ขึ้นนำ จากฮาแลนด์นาทีที่สามสิบเจ็ดครับ ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับโอ้โห นี่เกมใหญ่ครับบิ๊กแมตช์นะครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับฮาแลนด์ เอาครับ ยังไงต่อครับฮาแลนด์ห้านาทีสุดท้าย เชลซีจะว่าไงส่วนตอนนี้มาดูของซิตี้บุกต่อเนื่องครับเดอะบอยทางซ้ายมาให้กับ เจ้ากันเซโล กุดกันให้กับฮาแลนด์โอ้โหเกือบเข้าครับติดเกป้าโอ้โห ยิงมันอยู่คนเดียวครับฮาแลนด์ โฟเดน โรดี้โรดี้พาไปโรดี้ซ้ายยิงติดเกป้าครับโอ้โห ถุงมือขาดครับตอนนี้ อัสกุเลต้า อาสกุเลต้าสาดด้วยซ้ายกันโอ้โหต้องสาดครับชั่วโมงนี้เราติดเก็บตกอีกครับเป็นบอลของซิตี้เข้าฮาแลนด์โอ้โหชนคานครับโอ้โห ยังไม่ได้แฮตทริกและไม่ได้ประตูที่สามครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีของครึ่งแรกครับ จะได้ไล่ขึ้นมาสักหนึ่งประตูครับโอบามายังโอบาได้เดียวโอบาได้เดียวโอบาชิปโอ้โห บอลใจเย็นเหลือเกินแล้วก็จบครึ่งแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เชลซียังตามซิตี้อยู่ ศูนย์สอง ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับระหว่างเชลซีครับกับซิตี้เชลซียังตามซิตี้อยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ประตูจากเอลิงเบลฮาเลนทั้งสองประตูในครึ่งเวลาแรกครับ ดูที่เกรแฮมพอตเตอร์จะแก้มายังไงครับพูลิซิชให้แทงทะลุช่องที่โอบาเมยังครับโอ้โหไล่ขึ้นมาที่หนึ่งประตูต่อสองแล้ว โอ้โหจังหวะเคลียร์เริ่มเกมโอ้โหแล้วเป็นโอบาเมยังครับ ซัดด้วยขวาลูกนี้บอลพุ่งเข้าสู่ตะข่ายอย่างแรงมากครับโอ้โห กองเชียร์ได้เฮบ้างครับดูครับจังหวะ ดูครับล็อกมาของคลายแฮเวตแล้วให้โอบาเมยังได้เดียวครับโอ้โห แอนเดอร์ซอนก็ไม่ทันครับ แรงมากครับดูจังหวะกดด้วยขวาบอลพุ่งเสียบโอ้โหก้นตะข่ายอย่างแรงครับ หนึ่งสองครับเชลซีไล่ขึ้นมาจากโอบาเมยังครับ ในนาทีที่สี่สิบแปดครับ เอาแล้วครับเกมสนุกนะครับ เดอะบอย เดอะบรอย ย้อนมาที่โรรี่ขวามีให้กับโฟเดน ยังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับ คูลิบารีไปอัดโฟเดนได้อยู่ครับ โควาสิบยาวมันเกือบได้เกือบยาวครับขออภัยครับ เกือบไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ ภูริสิทธิ์ ภูริสิทธิ์ล็อกเข้ากลางมาที่โอบาให้กับโควาสิทธิ์ ภูริสิทธิ์ป้ายมาทางซ้ายที่กูกูเรย่าให้มาที่ภูริสิทธิ์ย้อนมาเป็นฮาเวตแล้วเป็นโอบาเมยังโอ้โหสองประตูต่อสองครับจากปีเออเมริกโอบาเมยังครับ ซัดด้วยซ้ายครับลูกนี้บอลพุ่งไปเสาสองครับสวยงามมากครับสองสองครับ comeback จนได้ครับ จากโอบาเมยังครับโอ้โหบอลไปฉลับแล้ว โอ้โหจอเจนโย ใกล้ๆที่โอบาเมยังครับนี่ครับ จับด้วยขวายิงด้วยซ้าย คมกริบจริงๆครับ นี่ครับเพชรฆาตปีเอโอบา ปีเออเมริกโอบาเมยังครับโอ้โหเซ็งครับ นาทีที่ห้าสิบสี่ครับ เชลซีไล่กลับเข้ามาครับ สองสอง ครับ เอาครับจะจบอย่างไรครับเกมนี้มาดูกันต่อครับ เป็นการพากย์แบบจำลองครับ ในรูปแบบ แพทเกมของ ฟีฟ่า ยี่สิบสาม ครับ หากพากย์ผิดพากย์ถูกการใดก็ขออภัยเอามาดูเกมกันต่อเป็นใครฮาแวตโอ้โห พากย์ยังไม่จบเลยครับเชลซีขึ้นนำครับสามประตูต่อสองจากใครฮาแวตครับโอ้โห มันจริงๆครับ โอ้โหนี่เป็นแบบจำลองเท่านั้นครับยังพากย์ไม่จบเลยครับโอ้โห ฮาแวตวิ่งมาดีใจกับเกรแฮมพอตเตอร์จังหวะนี้ครับดูโอบาไม่ยังย้อนมาครับโอ้โหแล้วเป็นแอสซิสต์ของโอบาครับ โอ้โหยิงสองจ่ายหนึ่งครับ จับด้วยขวายิงด้วยซ้ายฮาแวตเท้าที่ถนัดอยู่แล้วครับโอ้โห มุมเดิมครับแอนเดอร์ซอนโดนมุมนี้สามทีครับ สามสอง ครับ เชลซีขึ้นนำแมนซิตี้ครับ จากตามอยู่ ศูนย์สอง ครับ โอ้โห เป็นไปได้อย่างไรครับ มึนๆแล้วครับ ซิตี้ช่วงนี้ต้องตั้งสถิติ comeback ให้ได้ครับ โฟเดน โฟเดนพลิกมา โฟเดน โฟเดนเข้าซ้าย เข้าขวา เข้าซ้ายยิง โอ้โห บอลเหินข้ามคานไม่แน่ใจว่าโดนเกป้าครับ แล้วแจ็คกิลิตจะออกครับ เปลี่ยนเป็นริชาร์ดมาเลสครับ ซิตี้ ชั่วโมงแรกผ่านไปแล้วของเกมครับ เชลซีจากตาม ศูนย์สอง ครับ ยิง สาม ลูกรวดในครึ่งหลังครับ ไม่รู้ว่าเกรแฮมพอตเตอร์นั้น ไป train อะไรกับลูกทีมมาครับ <laughs> แล้วได้เรื่องครับ เกิดจากการได้ประตูเร็วของเชลซีตั้งแต่เขี่ยเริ่มเกมนะครับ โฟเดน ให้มาที่เดอะบอย ฮาแลนด์ โอ้โห ฮาแลนด์ ครึ่งหลังนี่เล่นไม่ออกแล้ว ไม่แน่ใจว่า ผู้ตัดสินนั้นเป่าอะไรครับ โอ้โห น่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้า โอ้โห ขาซ้ายเหยียด เส้นยาแดงผ่าแทบน้ำเงินครับ โอ้โห นิดเดียวครับปลายสตั๊ด บอลของเชลซีโดยซินวา ซินวาให้โควาซิช โคกูเรย่าให้กับโอบา โควาซิชป้ายมาทางซ้ายที่พูลิซิช กูกูเรย่าให้กับโอบา โอบาครับ มีลุ้นแฮตทริกไปครับ ไม่ต่างเลยกับเอบิง เอลิงบาฮาเลนครับ โอ้โห โอบา โควาซิช โอบาอีกครั้ง โอบามายัง โอบา ย้อนมา พูลิซิชเข้าขวา พูลิซิชเข้าขวา ปั่นด้วยขวา โอ้โห ต้องเซฟครับ เอเดอร์ซอน โอ้โห แล้วจะเปลี่ยนบ้างครับ เชลซี คริสเตียนพูลิซิชออกไปครับ เป็นราฮิมสเตอร์ริงครับ เจอกับนายเก่ากับทีมเก่าบ้างครับ เปิดมุมของเชลซีครับ เปิดเข้ามา ราฮิมได้มงโน้ย โอ้โห จะยิงทีมเก่าซะงั้นครับ โอ้โห ได้เทคขึ้นแล้วโดนแอนเดอร์สันปัดไปก่อนครับ โอ้โห นี่ก็ต้องชมครับ เกรแฮมพอตเตอร์นั้น โอ้โห วางเกมครึ่งหลังมาได้ดีครับ ซิตี้นั้นแทบจะไม่มีโอกาสได้บุกในครึ่งหลังครับ สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงตักด้วยซ้าย แล้วได้มงคูลิบิลี่ โอ้โห เข้ามือของแอนเดอร์สันครับ สาดยาวด้วยซ้ายขึ้นมาหน้าครับ โอ้โห ตัวติด อัสกุเลกา โอบา โอบา โอ้โห ติด เดอะบอย ดิอาส โรดี้ กูดกัน ข้างหน้ามีฮาแลนด์ กูดกันแทงให้ฮาแลนด์แล้วติด โอ้โห คูลิบารี่ครับ เป็นมาเล่นนะครับ ขออภัยนะครับ เอา สไลด์นอนครับ สเตอร์ลิง มีโอกาสครับ สเตอร์ลิง สเตอร์ลิง ชิปให้โอบา บอลติดโรเบนดีอาร์ครับแหม พยายามจะสวนเลยครับ บอลอยู่ที่คลายวอลเกอร์ วอลเกอร์ ยังไม่ส่งครับ ส่งให้ เค ดี บี เควินเดอะบอยครับเดอะบรอย ตักให้กับฮาแลนด์กลางมีฮาแลนด์ให้กับเป็นมาเรสโอ้โห ไม่แน่ใจว่ามีธงไหมถ้าไม่มีก็โอ้โหมีธงจนได้ครับแม่ โอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าว่าล้ำชัดเจนมากแค่ไหนครับดูครับฮาแลนด์โอ้โหให้ช้า จริงๆให้ตรงกลางที่โฟเดนน่าจะดีกว่าครับ ไป killer pass ตัดเร็วเลยครับ โอ้โหดูจังหวะผ่านบอลครับ เชลซีทำได้คมกว่าครับ โอบาครับโอบาโอ้โหสับมีความมั่นใจครับเมาให้กับสเตอร์ลิงพยายามจะเบิ้ลหนึ่งสองเร็วแล้วโอ้โหไป pressing เร็วครับโอ้โห โควาซิต โอบาไม่ยังโอโอบาโอบาโอบายังไม่ให้เราโดนกุดกัน เจ้ากันไซโล สิบนาทีสุดท้ายครับรวมทดเวลาบาดเจ็บนิดหน่อยครับเอาแล้วเป็นลูกฟรีคิกหรือเปล่าครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ เดอะบอยโอ้โหพยายามจะส่งเร็วครับบอลอยู่ที่เควินเดอะบอยเดอะบอย เดอะบอยพามาทางขวาให้กับมาเลสข้างหน้ามีฮาแลนด์ไม่ให้ครับแหมมาเลส มาเลสตักไปแล้วตั้งติดเอ้ามงทิ้งมาก่อนครับจอร์จินโญ่ ห้านาทีสุดท้ายนะครับ ต้องเร่งเลยครับซิตี้ลาปัต เจ้ากันเซโลโรดี้ กันเซโล ทางซ้ายที่ โฟเดนโยก โยกติดอัสเปเรต้าแล้วนี่ครับ กลับมาให้ใบเหลืองของคายฮาเวิร์ดครับ จังหวะไปเข้าหนักครับ เหลืองที่สองของเกมนะครับ เราจะเปลี่ยนอีกครับอีกไกกูโดกันออกครับเป็นทางด้านแบร์นาโดซินบาครับ ต้องเร่งเปลี่ยนเกมนะครับเป๊ป กัวร์ดิโอลา บอลทุ่มของซิตี้โดยกาเซโลครับโฟเดนให้กับฮาแลนด์ชิปมาโอ้โหไม่ยิงครับใจกว้างเหมือนแม่น้ำของขากโอ้โห แล้วเป็นฮาแลนด์เขาขวายิงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็น สามสาม ครับโดยเอลิงบาฮาแลนด์แฮตทริกของเกมครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ ยิงขวาลูกนี้คมกริบครับจากการส่งผิดพลาดของเราในครั้งก่อนหน้านี้โอ้โหแล้วแฟนซิตี้ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเอริงเบลฮาแลนด์ครับดูจังหวะภาพช้าลูกนี้ครับ โอ้โหจังหวะคลิกครับเบนาโดครับดูครับการแอสซิสต์ของเบนาโดแล้วโอ้โหฮาแลนด์ คมมากครับดูครับอุ้ยพอตเตอร์เกือบจะได้สามแต้มอยู่แล้วโอ้โห เซ็งกองหลังครับลูกทีมมัน ฮาแลนด์ครับยิงนาทีที่แปดสิบเก้าครับช่วยให้ซิตี้ ตีเสมอครับ สามสาม ครับเป็นแฮตทริกของเขาด้วยครับ ทดเวลาบาดเจ็บ ห้า นาทีครับ ยังมีเวลาทั้งคู่ครับ เมสันเมาส์เมาส์ลากมาติด ลาปอตครับแบร์นาโดซินวา กันซาโลให้กับสเตอร์ลิงโอ้โห ยังติดอยู่ครับฮาแลนด์ ฮาแลนด์มาที่มาเลส เราได้เดียวเดียวฮาแลนด์เดียว เดียวคนเดียวห้าหนึ่งเดียวฮาแลนด์เดียวโอ้โหย้อนมาโอ้โหหมดแรงซะก่อนครับโอ้โหนาทีสุดท้ายครับ ผู้ตัดสินว่าไงครับแล้วก็จบเกมที่สแตนฟอร์ดบริดจ์ครับ เชลซีเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสามประตูสามสุดมันครับโอ้โห โอ้นี่คือแบบจำลองผ่านฟีฟ่ายี่สิบสามเท่านั้นครับ เกมจริงจะเตะในวันที่ห้าครับเช้าตรู่คือวันที่หกในเวลาบ้านไทยสามนาฬิกาครับเชิญไปติดตามรับชมที่ช่อง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งและ ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลสอง สำหรับวันนี้พากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับ ขออภัยผู้ชม <laughs> แล้วก็ขออภัยกับแฟนๆครับ อย่าไปเครียดมากครับอันนี้คือแบบจำลองเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะครับหากชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ